พาไปดูทางประธานกกต.ได้เปิดเผยการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเชียงใหม่ซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งที่ห้าสิบสามตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ของเขตเลือกตั้งที่สองในการเลือกตั้งสมาชิกสภาการบริอาขออภัยค่ะในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งเดินทางมาตรวจความเรียบร้อยของการเลือกตั้งโดยได้เข้าพูดคุยทักทายให้กำลังใจกับน้องๆนักศึกษาวิชาทหารและเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยขอบคุณที่ทำให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
โดยทางประธานกกตครับได้มีการออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนถือว่ามีความเรียบร้อยดีครับโดยจังหวัดลำพูนเองก็มีความคึกคักเป็นอย่างมากครับส่วนการแจ้งเหตุผิดปกติเกี่ยวกับการเลือกตั้งยังสามารถทำได้ไปจนถึงวันสามสิบวันนะครับหลังจากที่มีการประกาศผลการเลือกตั้งเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากประธานกกตครับ
ให้ข้อมูลและการยื่นคำร้องต่อกกตนะครับ ทั้งสองส่วนนะทำได้ตลอดเวลา แต่ถ้ายื่นคำร้องเนี่ยนะครับ มันจะมีกำหนดเวลาตามระเบียบนะครับ ว่ายื่นคำร้องเนี่ยยื่นได้ จนถึง สามสิบ วันหลังจากประกาศผล แต่ถ้ามีข้อมูลข่าวสารเบาะแสที่เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพยานหลักฐาน ขอความร่วมมือในการส่งให้กกตด้วยครับ เพราะว่าข่าวที่ว่ามีการซื้อเสียงเนี่ยถ้ามีพยานหลักฐานมากำกับ มันก็จะช่วยการช่วยให้การดำเนินการในการป้องกันปราบปราม การกระทำทุจริตการเลือกตั้งการซื้อเสียง เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ครับสิ่ง